สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเกี่ยวกับเวลานะคะเราจะเปลี่ยนนาทีเป็นวินาทีและเปลี่ยนนาที เปลี่ยนวินาทีเป็นนาทีนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบเก้า ข้อ สาม เติมคำตอบและระบายสี ข้อ หนึ่ง มีเวลามาให้นะคะ หนึ่ง นาที สามสิบหก วินาที คิดเป็นกี่วินาที หลังจากที่เราได้คำตอบว่าคิดเป็นกี่วินาทีแล้วนะคะ เราก็จะไปดูภาพและระบายด้วยสีม่วง ระบายคำตอบที่เราหาได้นะคะ ก็จะมีภาพให้เราดังนี้ มาดูข้อหนึ่งนะคะ หนึ่ง นาที เท่ากับ หกสิบ วินาที หกสิบ วินาที นำมารวมกับ สามสิบหก วินาทีค่ะ ทำการบวกหลักหน่วย ศูนย์ บวก หก ได้ หก หก บวก สาม หก ไว้ในใจ สาม กลางออกมา นับรวมกัน หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า ข้อหนึ่ง หนึ่ง นาที สามสิบหก วินาที คิดเป็น เก้าสิบหก วินาที เราต้องระบายสี เก้าสิบหก วินาทีด้วยสีม่วงนะคะ มาดูภาพสิคะ มี สามร้อยยี่สิบเจ็ด วินาที เก้าสิบหก วินาที คำตอบของเราก็คือ เก้าสิบหก วินาที เราต้องบา อ่า ระบายแถบ เก้าสิบหก วินาทีด้วยสีม่วงนะคะ ทำการระบายสีม่วงเลยค่ะ ก็จะได้ดังภาพนี้ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ